สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกครับ ช่องที่ ดูดวงแบบวิเคราะห์นะครับ แบบ ไม่รู้ดิแม่นหรือไม่แม่นก็ แต่ที่แน่ๆดูเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต รู้สถานการณ์รู้จังหวะ รู้วิธีการ ชีวิตท่านก็จะพบกับความสุข เป็นตัวเองเจ๋งสุดแล้ว วันนี้เปิดไพ่คนที่เกิดพฤหัสนะครับ ที่ พฤหัสที่สิบสามนะครับสิบสาม มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะมารับชมรับฟังกันครับสถานการณ์ของท่านนะครับคุณเกิดพฤหัส อ่ะขึ้นมาก็ ดีๆเลยอ่ะครับ ไพ่เดท บางทีสถานการณ์นั้นอาจเดินทางมาถึงจุดที่ต้องสิ้นสุด เรื่องราวในชีวิตของท่านบางอย่างนะครับ มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วจะเป็นเรื่องงานหรือไม่นะครับเรามีไพ่งานมาประกบนะครับ เบื่องานครับ คิงไม้เท้านี่ก็ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแล้วยังหมายถึงเบื่องานด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นคนทำงานเก่งทำงานไวทำงานแล้วก็ มีความสามารถสามารถเติบโตได้ถึงตำแหน่งสูงสุดในในอาชีพที่ทำเพราะฉะนั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ นะครับ แต่เลื่อนไปแล้วจนมันตันแล้วมันเลื่อนไปไหนแล้วมันก็เบื่ออ่า มีไพ่ใหญ่ขึ้นมาสามใบแล้วควีนเหรียญอ่ามีนารีประธรรมด้วย ควีนคิงถ้วย สตาร์ สองไม้เท้า หกถ้วยและห้าเหรียญ ไพ่ใหญ่ก็มี Death Magician Empress The Star สี่ใบนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับไพ่เดทมันเป็นไพ่ที่ มองดูแล้วให้ผลด้านลบนะครับ ซึ่งจริงๆมันด้านบวกมันก็มี แต่ผมก็จำไม่ได้ <laughs> ด้านบวกมันก็คือ สะสางปัญหาอย่างรุนแรงและเด็ดขาดโดยเฉียบขาดเฉียบพลัน เดทเกิดขึ้นแบบกับฉับพลันกระทันหัน เพราะนั้นอันดับแรกคือระวัดระมัดระวังตัวนะครับ ระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่สามารถเกิดกับคุณขึ้นได้โดยฉับพลันกระทันหันนะครับ เรื่องงานนะครับ เรื่องงานมีคิงไม้เท้ากับสองไม้เท้า การงานเติบโตดีนะครับ คุณอาจจะ หาคนหาเพื่อนหาคนรู้ใจมาร่วมทำธุรกิจใหม่ต่างหากเป็นสองไม้เท้า การงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่ามีไพ่ใหญ่ มาคอยช่วยหนุนอยู่นะครับ อย่างไพ่เดทเนี่ยอาชีพของไพ่เดทก็พวกเกี่ยวชี้เป็นชี้ตายคนนะกำหนดชีวิตคนได้อย่าง หมอหมอพยาบาลแพทย์อะไรพวกนี้ทหารตำรวจเงี้ย พวกตัดสินชีวิตคนนะชี้ชีวิตคนได้กำหนดชีวิตคนได้ นะครับ รวมถึงอันตรายนะครับ เช่นวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนเครื่องปืนน้ำมันดิบของเถื่อนโอ้ใช่หมดอะไพ่เดทอะคืออะไรที่มันหนักๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นไพ่ การเงินนะครับ การเงินมีควีนเหรียญกับห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญเนี่ย ย่ำแย่แล้วขาเข่ากระดูกเขิกไปแล้วนะ เพราะนั้นสุขภาพเรื่องขาเข่ากระดูกแล้วมีห้าเหรียญห้าเหรียญ กับควีนเหรียญห้าเหรียญนั้นมันมีเหตุต้องเสียเงิน แต่ควีนเหรียญน่ะมีเหตุอยากจะใช้เงินเออมันจะต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีถึงควีนเหรียญระดับที่เหรียญมันมีเงินเยอะ เยอะของระดับคนมีเศรษฐีก็ระดับร้อยร้อยร้อยล้านพันล้านน่ะ เรือระดับคนเยอะระดับคนกลางๆทั่วไปมันก็ ผมว่ามีสักแสนสองแสนล้านสองล้านนี่ก็โคตรเยอะแล้วนะสำหรับคนชั้นกลางธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่ควีนเหรียญน่ะมันมีเงินมีเงินโดย ผู้ช่วยผู้สนับสนุนคนส่งเสริมคนรักคนรอบตัวคนที่เขาชอบคุณคนที่เขา อยากช่วยเหลือคุณมันมีจากควีนเหรียญก็คือไพ่จะคือเป็นผู้หญิงอ่าควีนเหรียญเนี่ยเป็นผู้หญิงควีนมันก็ผู้หญิงอยู่แล้วล่ะจะเป็นผู้ชายได้ไงไอ้บ้า <laughs> ควีนเหรียญควีนเหรียญ <laughs> ผิวขาวเหลือง แต่งตัวเก่งไฮโซไฮซอ ชี้นิ้วแล้วช้อปปิ้งชีวิตดีดีสบายสบายอ่ะนะครับ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางไม่ถึงกับแย่ เนี่ยมันมี The Star มันเหมือนจะนิ่ง แต่มันต้องเกิดเหตุอะไรที่ชัดเจนก่อน โดยฉับพลันกระทันหันเกิดขึ้นก่อน แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมา ซึ่ง Magician บ่งบอกว่าท่านรู้นะครับ รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่าน แล้วท่านควรจะแก้ไขและตัดสินมันยังไง นะครับ Magician Empress อาจจะเป็น อ่า เป็นพี่เป็นน้องเป็น เพื่อนฝูงเป็นอะไร คนที่อยู่ใกล้ตัวก็พร้อมจะช่วยเหลือสนับสนุน หรืออีกหนึ่งก็คนพวกนี้แหละก็คือทางปัญหาท่าน ตัดสินใจไม่ได้ จบปัญหาไม่ลงก็ใช่นะครับ ควีนถ้วยมาให้กำลังใจ ควีนไม้เท้าให้แสงสว่างด้านปัญญานะครับ เรื่องของความรักนะครับ ความรักมีคิงถือถ้วย มีหกถ้วย หรือว่าจะการ เกิดการฉับพลันกระทันหัน เรื่องความรัก เลิกปุ๊บ คนใหม่มาปั๊บ เลิก พอรู้ว่า มีปัญหากับคนรัก แฟนเก่ารู้ แม่งมาเลย ทันทีเลย มาช่วยเลย มายุ่งเลย ถือว่าใช่ ถ้าเรื่องความรัก อ่ะ ผมไม่แนะนำ ยังไม่แนะนำให้คุณ ปักใจอะไรไปกับใครมากมายนะครับ คบแค่กับเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นอะไรไปก่อน ดูสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ เพราะไพ่เดทบางที ถ้าเกิดการผิดหวังเรื่องความรักนี่ก็สาหัสหนักหน่วงนะ เจนอยู่จนตายเหมือนกันนะครับ อย่าว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า ชีวิตคนมันไม่เหมือนกัน ความคิดของคนไม่เหมือนกัน แล้วทุกคนก็รับบางสิ่งบางอย่างได้ไม่ได้ไม่เท่ากันนะครับ <coughs> เรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุสีเลือด ต้องไปบริจาคเลือด ทำบุญลงศพนะครับ เรื่องเกี่ยวขาเข่ากระดูกอย่างที่บอกนะครับ ระวังเรื่องการผ่าตัด อ่า ผ่าตัดมีเหตุมีเขตมีเกณฑ์จะต้องผ่าตัด มีเหตุจะต้องเสียเงินเสียทองเรื่องสุขภาพนั่นเองนะครับ อ่ะ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสประจำที่สิบสอง มีนาคมนะครับ ก็บอกตามตรงว่า มันเหมือนจะยุ่งชีวิตผมอะมันเหมือนจะยุ่ง มีเรื่องที่ต้องทำเป็นเรื่องที่มันมันได้ตังค์มันได้เงินได้รายได้ โดยไวสุดแล้วผมก็ต้องเลือกก่อนนะครับ การเป็นการดูดวงอะ ผมก็ยังดูดวงอยู่แต่ลูกค้ามันมีน้อย บางครั้งผมอาจจะทำคลิปช้าเพราะว่า ผมต้องไปทำสร้างรายได้จากเรื่องอื่นก่อน นะครับ ก็ถ้าช้าไปพลาดไปผิดไปยังไงก็ขออภัยด้วย แต่พยายามจะมาทำทำครับ ทำให้ครบกับทุกทุกคน ให้กับทุกวันนะครับ มีเคล็ดลับดีๆบอกมากมายนะครับ คงต้องแยก ผสมอันนี้ก็คงไม่ได้ อ่ะนะครับ ภาพรวมถ้าใครสนใจ อยากรู้ลึกกว่านั้น สามารถสอบถามได้นะครับ ก็ ยินดีให้ความรู้ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ในสิ่งที่ ประสบการณ์หรือว่าเท่าที่ผมจะมีความรู้ ช่วยท่านได้นะครับ อยากพูดคุยอยากทักทาย จะได้รู้ความเป็นไปจะได้รู้จักกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทั้งท่านใหม่และท่านเก่านะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ การกดไลค์การกดแชร์นะครับ นี่คือแสงสว่างทางปัญญา พร้อมกับเบื้องหลัง อาจจะหมายถึงครอบครัวคุณนะครับ คนที่เขารักคุณคนที่คุณรัก เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะครับแมจิเชียนนิสัยออกจะเรื่อยๆเฉยๆนะครับ แต่เวลาเอาจริง ก็คาดเดาเหตุการณ์เขาไม่ถูกคาดเดาอารมณ์เขายากนะนะครับแมจิเชียน ก็ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและปกป้องรักษาดูแลให้ท่านปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสติปัญญาดี มีแสงสว่างคอยนำทางให้ท่านพบเจอแต่สิ่งที่เป็น ความสุขทางกายและใจนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ